Mind&Nat
บันนี่เราเหลือไก่อยู่ตัวสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ตายแล้วชายเกิลต้องแบ่งกันกินนะเนี่ยโอ้นั่นอะไรนะในเขาวงกต
เอ๊ะ เย้ยบันนี่ นี่มันเป็นแผนการอันชั่วร้ายร้ายกาจของเธอไหนบอกว่าจะแบ่งกันกินเธอมันแกล้งฉันเอาว่าแต่มีอะไรในเขาวงกตก็ไม่มีอะไร
ว้าย โอ้ไม่ ไม่ใช่ ชายเกิล ไก่มันไหม้ไก่มันไหม้ไก่มันไหม้หมดเลยบันนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยไก่มันไหม้นะ
นี่เธอมัน อ้าวไก่ตัวสุดท้ายอยู่ในท้องเธอแล้วน่ะโอ้แล้วทีนี้เราจะใช้อะไรประทังชีวิตน่ะปลาแล้วก็จับกินกันหมดแล้ว
โอ้ อย่าใช้คำว่าเราอย่าใช้คำว่าเราบันนี่อิ่มแล้วชายเกิลคนเดียวหรอกยาย
โอ้ยฉันรู้ว่าไก่ตัวเดียวไม่ได้ถึงครึ่งกระเพาะของเธอหรอก
สำลักน้ำทันทีเลยโอ้ตายตายตายชายเกิลเดี๋ยวฉันมีวิธีนะ นี่เลย นี่เราจะโยน grenade ลูกระเบิดลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอปลามันก็จะลอยขึ้นมาเองฉันก็เชื่อปะ
อ๋อเราไม่ได้จับปลากันจนหมดบ่อแล้วหรอนี่เราอยู่ในนี้มาหลายวันแล้วนะอะเออ
ยังดู นั่นงั้นนั่นเดี๋ยวปลาก็จะลอยชายเกิลช่วยกันจับโอ้โหเต็มเลยเห็นเปล่า
โอ้โอ้โอ้เห็น
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ยังมีปลายังมีปลา โอ
โอ้ลอยเต็มเลย
้ โอ้ แต่ว่าปลากับไก่ที่เธอกินไปมันแทนกันไม่ได้นี่นา เอ๊ะ
งั้นชายเกิลเธอไม่ต้องกินปลาแล้วเอามานี่กินเองงำงำงำ
เออเออเออ เออ
ที่ลอยอยู่บนน้ำนี่บันนี่ก็จะกินสดๆเลยงำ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 
โอ้เธอกินเป็นซาซิมิเลยเหรอ
ซาซิมิเลยชายเกิลแต่ฉันลืมบอกไปว่าฉันเอาวันนี้มาด้วยแคปซูลพิซซ่าที่เป็นอาหารนะชายเกิล
เอาฉันอยากกินพิซซ่า
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวบันนี่ขอเคลี้ยงแคปซูลพิซซ่าลงน้ำก่อนนะใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ต้องโยนลงน้ำเหรอพิซซ่าแป้งพิซซ่ามันจะไม่แฉะเหรอ
อ่ะดูอย่าเรื่องมากนะเดี๋ยวบันนี่จัดการเอง ไป
เอ๊ะ โอ้
นั่นไงเดี๋ยวมันต้องโผล่มา พิซซ่าโผล่มาแล้วชายเกิลหยิบเลย
โอ้โผล่มาเป็นถาดเลย
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง นั่นไงเด้งมาอีกแล้ว
โอ้อีกถาดหนึ่งโอ้
บันนี่มีอีกลูกหนึ่งนี่แน่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เย้ย
เจ๋งเป้งไปเลยฉันก็แบ่งกันกินคนละถาดสองถาดนะโอเคพอใจยัง
โอ้โห พอใจเอาไปอุ่นสักหน่อยเปียกน้ำมานานโอ้
โอ้โหเปียกน้ำมานานอุ่นอุ่นให้ร้อนอุ่นให้ร้อน
ฮ่า
เท่านี้ก็กินกันอย่างมีความสุขไม่ต้องมีอะไรที่เข้ามาเป็นอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจอะนะชายเกิลนะ
ใช่ใช่ใช่กินพิซซ่าดีกว่าพิซซ่าย่างเตาผิงน่ะ
โอ้พิซซ่าแบบร้อนๆใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลย
โอ้ว้าวบันนี่ชอบมากเลยพิซซ่าร้อนๆนะ
อ ร่อย
เอ๊ะชายเกิลกินไก่เหรอนี่บันนี่เห็นไก่ตัวหนึ่งวิ่งอยู่แถวนี้นะด็อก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 นั่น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 
จับมันเลยโอ
เอ๊ะจับ ได้แล้วกินไก่ดีกว่านี่ย่างไก่เลย
้ ย่างก่อนย่างก่อนเออ
ว้าย
เออ
ว้าย
เย้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ไก่ไม่ให้ย่างแฮะ
โอ้ยฉันก็ว่าเราต้องยิงยาสลบมันก่อนแล้วจัดการมันเชือดมันเชือดมันยิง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  เออบันนี่ฉันก็ว่าไก่ตัวนี้เราคงจัดการมันไม่ได้น่ะแต่ว่าฉันก็อยากกินไก่อยู่นะเรามาช่วยกันจัดการไหม
บันนี้ก็อยากกินไก่ ไก่เย้บันนี้จับได้นะชายเกิลเร็ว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 
เออเออเดี๋ยวฉันจะยิงเองเดี๋ยวฉันจะยิงเอง
วิ่งวิ่ง เร่งไฟ
นี่นี่นี่
โหมไฟโหมไฟไม่อย่ายิงอย่างนี้สิเอาRPG ยิงสิมันจะได้ไหมเป็นไก่ปิ้งนะเอออย่างนั้นแหละชายเกิลจัดการมัน
อ๋ออ๋ออ๋อใช่นี่ไงไก่ปิ้ง อ้าว
เอ้ยไอ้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 ว้า
ไก่ปิ้งโอ้ เอ๋ บันนี่
ฉันว่ามันน่าจะโหดเกินไปแล้วนะ
เรา เออฉันว่าฉันไม่กินไก่ตัวนี้ดีกว่าฉันรู้สึกไม่ไหวจะเคลียร์กับมันแล้ว ตอนนี้บันนี่หายไปแล้วอย่าบอกนะว่าบันนี่โดนเจ้าไก่ตัวนั้นลักพาตัวไปน่ะ เอ๊ะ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 
โอ้ไม่อย่าดึงบันนี่ลงข้างล่างสิบันนี่ไม่อยากลงเลยกระโดดหนีดีกว่าชายเกิลอยู่ไหนชายเกิลกระโดดหนีจากเขาวงกต
เอ๊ะ โอ้เธอคุยกับใครน่ะ
มันดึงบันนี่เข้าเขาวงกตนะชายเกิลเจ้าไก่ผีนั่นน่ะ
โอ้เจ้าไก่ผีเออเออ
เออคำราม
เอ้ย
ไก่ผีมันดึงบันนี่ชายเกิลช่วยด้วย ฉันว่าเราหนีดีกว่า
เอ๊ะแต่ว่าเจ้าไก่ผีนั่นเออเธอบอกว่ามันอยู่ในเขาวงกตแล้วมันก็ดึงเธอลงไปในเขาวงกตนี่
ใช่แต่ว่าฉันว่าเราเนี่ยน่าจะหนีไปทางอื่นได้
โอ้
ไงชายเกิล
ทางไหนที่ไม่ใช่เขาวงกตอีกล่ะโอ้โดดลงเลย
โอ้ มันมาแล้ว โอ้ชายเกิลหนีเลยเดี๋ยวมันตามมาน่ะ
เย้
นั่นไงพูดไปทันขาดคำโอ้เมื่อกี้มันลากบันนี่ไปอย่างนี้เลยแหละ
ย มันวิ่ง
ว่าแต่ชายเกิลเธออยู่ไหนเนี่ย
มัน เออฉันก็อยู่ในเขาวงกตเดี๋ยวฉันก็เกิดใหม่แป๊บ
เกิดใหม่ก็สีแงแกเหมือนเดิมชายเกิลมันกำลังวิ่งไปหาเธอแล้วบันนี่ตามติดชีวิตมันอยู่
เย้ย โอ้เย
เปรี้ย้ง
ยโอ้โอ้มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างฉันก็ว่าถ้ามันอยู่ข้างล่างเอ้ยมันคงขึ้นมาไม่ได้
นี่บันนี่ยิงมันดู จัดการมันเลือดมันแค่10,000เดียวเองชายเกิลช่วยกันยิง ช่วยกันยิง
ได้เลยโอ้มันแอบอยู่มันแอบมันแอบมันแอบนี่นะยิง
นี่ยิง
ย
นี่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 โอ้ชายเกิลยิงผิด
ิง
ยิงผิดเหรอนี่ไงเอาดีเอาดีเอาดีชายเกิลแกล้งกันใช่ไหมเนี่ยฮะ
เย้ยโอ้ย นี่เนี่ยเออฉันก็ไม่ได้แกล้งนะนี่
เออมันไปไหนละ
นี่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 
โอ้นี่นี่นี่
โอ้หาย
โอ้นี่นี่
โอ้โอ้โอ้
นี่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 โอ้โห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 มันหิวเลือดไวมาก
โอ้โอ้
นี่แน่
โอ้ยมันขึ้นมาแล
นี่แน่โอ้มันกระโดด
้ว โอ้ยมันวิ่งไวมากเลยนะบันนี่ยายเดี๋ยวฉันก็โดดหนีดีกว่า
ตายตาย ไม่ต้องเล่นกันแล้วในเขาใจก็ดีมากกระโดดหนีไป
โอ้ โอ้ย แต่แล้วฉันก็โดนตามโดนตามตามติดโดนตามติดชีวิตโอ้ตายแล้ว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 ฉันก็เริ่มหลงทางแล้วฉันก็โดนตามโดนมันตาม
ไปไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
นี่หาชายเกิลไม่เจอเลย
ยา ยโอ้คิดว่ารอดแล้วที่ไหนได้มันยังตามไม่หยุดเลยโอ้ตายแล้ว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 ทำไมมันตามแต่ชายเกิลเนี่ย
ไม่แต่มันอยู่ไหนไม่รู้แล้วที่รู้บันนี่วิ่งสบายใจเฉิบเฮ้ยอะเดิบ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 
โอ้ เอ้ยบัดนี้รอบนี้เราตกที่เดียวกันน่ะ
อุ้ยดีมากไทเกิลบันนี่แอบเห็นว่าเราอยู่ใกล้หอคอยด้วยไปไปไปรีบวิ่งกันไปหอคอยเลยดีกว่าเร็ว
โอเคกันมาเลยตามฉันมาตามฉันมา
ตามฉันมาฉันรู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหนใช่ไหมจ๊ะไทเกิล
เอ้าทางตันน่ะเอ้าบัดนี้เธออยู่ไหนน่ะเราคาดกันเหรอเอ้ยมาทางนี้มาทางนี้
หลงอีกแล้ว ไม่คาดกันทางนี้ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้ตามมาเร็วตามมาเร็วเมื่อกี้นะ
ตามไปอยู่แล้ว
เมื่อตะกี้นะไอ้เจ้าไก่ปีศาจไก่ผีนั้นน่ะมันวิ่งไวมากเลยแล้วมันตามแต่ฉันน่ะมันไม่ตามเธอเลยเหรอ
สมน้ำหน้ากระหัวเจาะชายเกิลก็เธอไม่มีแบบแผนในการวิ่งที่ดีไงบันนี่เนี่ยต้องสอนวิธีการวิ่งที่ถูกต้องให้ชายเกิลอยู่ตลอดเวลาเลยไม่เข้าใจจริงเชียวทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะ
แล้วมันต้องวิ่งยังไงไหนเป็นแบบแผนที่เธอว่าน่ะ
วิ่งแบบซิกแซกเนี้ยเดิบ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 นี่เห็นไหมกระโดดวิ่งอย่างนี้ชายเกิลเห็นไหม
โอ้กระโดดทีเหมือนวาร์ปเลยน่ะจะว่าไปไก่ผีเมื่อตะกี้มันเป็นไก่ผีหัวบุบนะ
นี่ กระโดด อุ้ยทางตันฟันฟันทิ้ง
เอ้า
ฟันทางตันฟันทางตันฟันไม่ได้แฮะ
เอ๊ถ้าทางตันก็ต้องไปทางอื่นสิ
ทางนี้ไงชายเกิลก็พามาอยู่เนี่ยจะบ่นอะไรจริงเชียวเนี่ยนี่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  นี่ นี่เห็นไหมทะลุได้ไง โอ้ชายเกิลข้างหลังเธอน่ะมันจิ้มมันจิ้ม
เย้ย
เดี๋ยวนี่ฟันเด็กฟันโอ้เอาสิเอาสิเอาสิ
<laughs> เอ้ยมันติดมันติด โอ้โอ้มันติด
นี่มาสิโอ้มันจิกมันจิกบันนี่โอ้มันจิกบันนี่อีกแล้ว
มันติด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 
นี่เอาสิเอาสิเอาสิ
ไก่จิกไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะเขาว่างี้โอ้แต่บันนี่เธอโดนไก่จิกเอ้ยโอ้ย
อ้ากระเด้ง
โอ้บันนี่เธอ ไม่รอดแล้วใช่โอ้ยมันมีสองตัวมันมาพาเพื่อนมาด้วย โอ้บันนี่แต่ถ้ามันมีสองตัวแบบนี้ใช้ก็ว่านะโอ้
โอ้ชายเกิลเธอโดนไก่ลุม
อ้าว อ้าวไม่ใช่สองตัว
ไก่ลุมไก่ลุม
เย้ยโอ้ตายแล้วตายแล้วไม่ไหวแล้วบันนี่เย้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยฉันก็ต้องไปทางอื่นไปทางอื่น โอ้เขาหอคอยเย้ยไก่ตามไก่ตามติดชีวิตชายเกิล
โอ้บันนี่ลงบันนี่ลงมาแล้วชายเกิลเดี๋ยวบันนี่ช่วยจัดการให้เบี้ยงเบี้ยง
เย้ยเย้ยเย้ยรีบขึ้นมารีบขึ้นมาก่อนรีบขึ้นมาก่อนรีบขึ้นมา
โอ้โห นี่แน่ บันนี่ยิงเองนี่บันนี่จัดการได้2ตัวแล้วชายเกิลให้มันมา
เอ๊ะ เอ๊ะ เงียบมันหายไปแล้วน่ะถ้าจัดการมันเสร็จฉันว่ามันน่าจะกลัวนะ เอ๊ะ
หายหมดเลยฮะนี่มันติดอยู่ตรงนี้2ตัวนี่แน่ตายหมด
โอ้
ยกแกง
อย่างนี้เราก็ได้ไก่ย่างนะสิ เย้ชายก็
ว้ายโผล่มาจากไหนไม่รู้จิกบันนี่กระเด็นเลยนะ
เอ๊ะชายก็อยู่ข้างล่างตอนนี้กำลังสำรวจอยู่ก็ไม่เห็นมันแล้วนะหุยเอ๊ะเอ๊ะแอบเห็นอยู่หนึ่งตัว เย้ยไม่ใช่แค่หนึ่งเป็นฝูงเลยนี่
อุ้ยถ้าเป็นฝูงขนาดนี้บันนี่ว่าเราไม่น่าจะรอดแล้วนะไชเกิล
ยี่ ระเบิดโยนลงไปโยนลงไปทำไก่ย่าง
ระเบิดเวลา
โอ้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 ระเบิด เอ้ยนี่โชคดีนะที่ชายก็ยังมีพลังชีวิตเหลือเยอะจากการกิน น้ำยาชีวิตอมตะน่า เอ๊ะแต่ตอนนี้มันได้หายไปหมดแล้วชายก็ว่าเราสามารถจัดการมันได้แล้วเราก็จะมีไก่ย่างกินเยอะมากนะบันนี่ เยอะโอ้
เอ้ ยล่วงอะเด
โอ้โอ้โหบันนี่
โอ้โห มันแห่มาเป็นกองทัพเลยชายเกิลวันนี้ไม่รอแล้ววิ่งหนีก่อนดีก้ว่าไปอยู่ตรงเกาะกลางก่อนละกันนะ
เย ย โอ้ยกองทัพแบบนี้ชายก็ไม่กล้าเผชิญหน้าหรอก
บันนี่รู้แล้วบันนี่มีปืนอยู่นี่เดี๋ยวยิงมันให้ตายทุกตัวเลยนี่เราล่อมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวพวกมันก็จะแห่กันเข้ามานั่นไงบันนี่ว่าแล้วต้องแห่มาแน่นอนเลยโอ้มาแล้วอย่างกับฝูงซอมบี้แน่
เย้ ย เย้ยนี่มันซอมบี้ไก่ชัดๆ
โอ้โหดูมันลงน้ำดิตุ้ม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 เลยชายเกิล
โอ้โอ้มัน
ก็โยนลูกระเบิดนิวเคลียร์ลูกนี้ลงไปในน้ำชายเกิลพร้อมยัง
โอ้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
3 2 1ไป ตุ้มอีกสักลูกหนึ่ง
เย
นี่แน่เพื่อการจัดการที่ดี
้ย
นี่แน่
ฉันว่าเราต้องจัดการมันได้หมดแล้วแน่เลยนะบันนี่
ดูสิโหนี่ลอยเป็นไก่ย่างเต็มเลยคราวนี้ไม่ต้องมาแย่งไก่ย่างรอบแรกกับบันนี่แล้วนะชายเกิลเธอก็เก็บกินไปจนตายในเขากดไปเลย
เฮ้ยเราจัดการมันได้หมดแล้วจริงๆแถมได้ไก่ย่างเต็มเลยนะอุ๊ยเอาไปเปิ
ใช่เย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 ่
ดร้านไก่แข่งกับลุงได้เลยนะเนี่ย